คอยดูนะ ถ้าฉันมีเงินเนี่ย ฉันจะซื้อกำไลคาเทียใส่ และจนวันหนึ่งความฝันของมิวกี้นะคะ ก็เป็นจริงค่ะ การรีวิวกำไลคาเทียของมิวกี้ค่ะ Milky Praiya สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สู้ซ่าแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ การรีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะแล้วก็ขอกันมาเยอะมากสุดๆเลยค่ะ นั่นก็คือการรีวิวกำไลคาเทียของมิวกี้ค่ะ ถอดออกมาหมดทุกสิ่งอย่างจากข้อมือตัวเองนะคะ แล้วก็จะมานั่งรีวิวให้ฟังว่าทำไมมิวกี้ถึงใส่กำไลคาเทียเยอะมากขนาดนี้นะ คะ
Yeah, that's hands down. You a squad squad, now you're looking man down. Funny how foes turn to friends now. Drive a race car like Atari now. Call Dylan up, I need product again. Treat the business like a playground, might slide on you.
ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าไม่ได้รับการสปอนเซอร์แต่อย่างใดเป็นผู้ซื้อจริงแล้วก็ใช้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะรีวิวจากความรู้สึกจริง ให้ทุกคนได้รู้จักกับกำไลคาเทียมากขึ้นนะคะ ในแบบของมิวกี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ งดดราม่าทุกประการค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นผู้ใช้แต่ไม่ได้เป็นผู้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรีวิวตามข้อมูลที่ตัวเองทราบมาผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะตรงนี้ไว้ก่อนเลยค่ะคำถามแรกเลยว่าทำไมคุณแม่จะต้องใส่กำไลเยอะขนาดนี้จริงๆเนี่ยเป็นคนชอบกำไลอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่โอ้โหวัยรุ่นเลยชอบกำไลมากๆวัยรุ่นนี่ก็คงจะประมาณสิบกว่านะคะ เป็นคนที่เป็นแม่ค้าไงนิสัยเป็นคนชอบค้าขาย ก็จะรู้สึกว่าการใส่กำไลนั้นน่ะคือกำไล อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ก็เลยจะชอบใส่กำไลมาก จริงๆแล้วชอบใส่มากกว่านาฬิกาด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าบางวันมิวกี้ก็ไม่ได้ใส่นาฬิกา บางครั้งไปงานก็ไม่ได้ใส่นาฬิกานะคะ แต่ว่าเจ้าน้องกำไลต่างๆที่มิวกี้ใส่เนี่ยคือใส่ตลอดเวลาเลยนะคะคำถามต่อมาที่ทุกคนอยากรู้มากๆว่ามิวกี้เนี่ยรู้จักกับแบรนด์คาเทียได้ยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าย้อนกลับไปนะคะ เมื่อคลิปก่อนนั้นเคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามิวกี้เนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับไฮโซปาร์ตี้หรือว่าแบบหนังสือที่เกี่ยวกับสังคมแล้วก็แฟชั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคาเทียเนี่ยเขาก็จะเป็นสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็อยู่ในหนังสือประเภทนั้นนะอยู่บ่อยๆ ก็ทำให้มิวกี้เนี่ยได้รู้จักแบรนด์คาเทียขึ้น ในเนื้อหาของหนังสือเนี่ยค่ะเขาก็จะขายของเลยแหละ ก็โดยที่จะมีนางแบบถ่ายกับสินค้าที่เป็นของคาเทียนะคะ หรือว่าแบรนด์ต่างๆที่มิวกี้ได้รู้จักเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยเตะตามากเลยตรงกล่องแดงนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ต่างๆของจิวเวลรี่ของเขานะคะ หรือว่าจะเป็นแบบกำไลหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าคอยดูนะ ถ้าฉันมีเงินเนี่ย ฉันจะซื้อกำไลคาเทียใส่ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็คือใส่ได้แต่กำไลทองนะคะ ก็คือมีเงินซื้อกำไลทอง และจนวันหนึ่งความฝันของมิวกี้นะคะ ก็เป็นจริงค่ะ นี่คือชิ้นแรกของมิวกี้นะคะ ซื้อเมื่อปี ส องพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น white gold เป็นทองคำขาวอยากจะบอกว่าแบบ love มาก ต้องบอกแบบนี้นะคะว่า Cartier เนี่ยเขาจะมี white gold pink gold แล้วก็ yellow gold นะคะ หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ซื้อ pink gold ไม่ซื้อ yellow gold แต่ความรู้สึกของมิวกี้อะมิวกี้รู้สึกว่าแบบเป็นคนชอบอะไรที่มันไม่ซ้ำใครนะคะ ก็เลยเลือกสี white gold มาก่อนอันดับแรก ซื้อมาประมาณปี สองพันสิบสอง นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ประมาณ สองแสน ต้นๆ สองแสนหนึ่ง กว่าๆ สองแสนสอง ประมาณนี้ก็ซึ่งจะแพงกว่าทุกสีนี้ก็เป็นแบบชิ้นแรกนะคะ เขาชื่อรุ่นว่า Love นะคะ ความพิเศษของรุ่น Love นี้นะคะ ก็คือถ้าเราจะถอดหรือเราจะใส่มันจะต้องมีไขควงที่มากับตัวแบบนี้ ซึ่งแปลกมากเลยอะกล่องนี้ไม่มีให้นะคะ แต่ว่ากล่องนี้เนี่ยมิวกี้ซื้อเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะคะ มีให้นะคะต้องเป็นไขควงคู่กันแบบนี้นะคะ ก็จะต้องถอดสลักตรงนี้ออกอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าของจริงของปลอมต่างกันยังไง โอเค ของปลอมมิวกี้ยังไม่เคยเทียบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ดูของจริงดูยังไงอ่ะมิวกี้บอกให้ได้เลยนะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า Cartier เจ็ดห้าศูนย์นะคะ แล้วก็ไซส์นะคะมิวกี้ใส่ไซส์สิบหกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะมีอยู่ด้านในตรงนี้ค่ะ ก็คือเวลาใส่นะคะเพื่อนๆก็คือไขสกรูตรงนี้นะคะสองด้านตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมิวกี้ลองทำให้ดูนะคะ ไขสกรูสองด้านตรงนี้ออก ข้อเสียมิวกี้จะบอกเลยว่ามันจะหลุดบ่อยนิดนึงนะคะ คือต้องคอยแบบติดไขควงเอาไว้ตลอดเวลาทุกวันนี้มิวกี้จะมีไขควงตัวนี้ติดไว้ตลอดเวลา พอเราไขทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะกริบออกมาแบบนี้ค่ะ
Sorta up, pour the front up, pour the floor.
รุ่น Love ตัวนี้นะคะมิวกี้มี สอง สีค่ะ ก็จะมีสี white gold แล้วก็ pink gold นะคะ ตัวนี้เนี่ยซื้อเมื่อตอนที่ไปเที่ยวกับพี่แดนนี่นะคะ ไปฮันนีมูนค่ะที่โรมค่ะ ตัวนี้ก็ได้มาเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ การ์ดเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสนะคะ น่าจะเป็นรหัสของเขานะสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นวันเดือนปีที่เราซื้อ ในส่วนของข้อความตรงนี้นะคะ ก็จะบอกรุ่นนะคะ แล้วก็แบบเป็นเหมือน history ว่าเขาทำมาจากอะไรนะคะ made in สิบแปด เค Gold นะคะ all in Platinum เก้าห้าศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะคะ เป็นเหมือนใบ certificate ค่ะ แล้วก็มีเรื่องระทึกขวัญนะคะ ที่อยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ Cartier ตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าทริปนั้นนะคะอยู่ที่อิตาลีหรือว่าอยู่ที่กรุงโรมนะคะ ก็คือโดนปล้นค่ะทุกคน บางครั้งบางทีซื้อของอะแล้วแต่อารมณ์ บางอารมณ์ก็แบบยังไม่ต้องแกะค่ะ ยังไม่ต้องแกะค่ะเดี๋ยวไปแกะที่ห้อง วันนั้นยังเชื่อว่าแต้มบุญยังสูงอยู่นะคะ ทุกคนก็ให้เขาใส่เลยเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยที่โรมเนี่ยก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องนักท่องเที่ยวโดนปล้นนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ถุง Cartier ให้ ทางร้านใส่ถุงขาวเขาบอกว่า you you เชื่อ I นะ you ใส่ถุงนี้ไปรับประกันแบบว่า you จะได้ปลอดภัย เราก็โอเคอ่ะไม่เป็นไรโอเคเราก็ใส่กำไลเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงขาวมา เสร็จแล้วพอหลังจากออกจากช็อป Cartier ปุ๊บดิฉันก็เดินไปที่ Chanel เพื่อที่จะไปเอากระเป๋าใบหนึ่งที่ดิฉันหมายปองจ้องตาเอาไว้ว่าจะมาเอากระเป๋าใบนี้ เดชะบุญค่ะทุกคนค่ะกระเป๋าหมดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อที่ประเทศอื่นก็ได้ กลับขึ้นรถมา วันนั้นเราก็ซื้อของมากันพอสมควรนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นของมีค่ามากเพราะเรามากันหลายวันแล้วเราก็ค่อยๆทยอยซื้อเก็บไปซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เจ้า Cartier เนี่ยพี่แดนนี่ก็เอาซ่อนเอาไว้ข้างล่างเลย แล้วก็เอาของทับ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 กันนะคะ แล้วก็มิวกี้เนี่ยเอากระเป๋า Chanel ของเต็งอะลงมา พี่แดนนี่ก็เอากระเป๋าบัตรเครดิตของเต็งออกมาบางส่วนนะคะ แล้วก็เอากระเป๋ายิปแซงเป้ใบใหญ่ของตัวเองใส่ไว้ในนั้น ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเรากินข้าวกันเสร็จรถเราปกติมากเราเช่ามินิคูเปอร์เปิดประทุนกัน กลับไปถึงที่พักกลับไปถึงโรงแรมพี่แดนนี่ก็ไปเปิดข้างท้าย เปิดมาเปิดเปิดหยิบของหยิบของทุกของทุกอย่างอยู่ครบโจรเก่งมากนะคะนางเรียงของไว้ให้เราเหมือนเดิมปกติมาก เราไม่เอะใจอะไรเลย แต่กระเป๋าพี่แดนนี่หายไป ในนั้นคือมีทั้งพาสปอร์ตของทั้งคู่ มีแว่นตาบอลแมน มีแว่นตาวิกตอเรียแบ็คแฮม มีทุกอย่างมูลค่าเบ็ดเสร็จอยู่ในกระเป๋าประมาณ สองแสน กว่าบาทหายไปหมดเลย แล้วไปแจ้งความที่สอนอก็แบบบงมาก คือไม่ได้ช่วยอะไรก็คือแค่ไปแจ้งความให้รู้สึกสบายใจไปอย่างนั้นนะคะโจรที่โรมเนี่ยได้ยินมาว่าเขาจะทุบกระจกให้กระจกแตก แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแบบนั้นนะคะ เขาใช้งัดเอาค่ะ แล้วก็ทุกอย่างปกติ เรากลับมาทุกอย่างเหมือนปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเที่ยวกันก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ ก็เท่ากับว่ามิวกี้นะคะ มีเจ้าตัว Love เนี่ยสองอันเลยนะคะ กิมมิคของรุ่น Love เขาก็เปรียบเสมือนความรักที่มั่นคงนะคะ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าซื้อคู่กันก็กรุบๆอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากรู้น้ำหนักอ่ะมิวกี้มีเครื่องชั่งน้ำหนักมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองชั่งดูเหมือนชั่งทองเลยวะฉันก็ไม่เคยชั่งเหมือนกันนะเอาจริง ทุกคนน้ำหนักนะคะคือ สามสิบสอง กรัมค่ะ มีน้ำหนักนะบอกแล้วว่าเวลาใส่อ่ะจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันมีน้ำหนักพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราลองวัดอีกอันหนึ่งแล้วกันนะว่าน้ำหนักเท่ากันหรือเปล่าเอาจริงๆเราใส่มานานก็จะมีสึกหรอบ้างนะมิวกี้ไม่เคยถอดเลยนะคะกำไล Cartier นี่ไม่เคยถอดเลยจริงๆ
Feeling like none of y'all safe bets. Lately, I
สามสิบ อันนี้ สามสิบสอง ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แพงกว่านะคะ เพราะว่าเป็น white gold white gold เนี่ยเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นแพลตินัมเนี่ยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้หนักกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรไม่ได้สี่เพราะว่าซื้อมาจากช็อปทุกอันนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะคะ นั่นก็คือรุ่น Cartier ตะปูนะคะ หรือว่า Juste un Clou ค่ะ เป็นตะปูนะคะ อันนี้เป็น pink gold ค่ะทุกคน ซื้อมาราคาน่าจะอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ประมาณนี้ตอนที่ซื้อตอนนั้นนะคะ ซื้อตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะหรูหราหน่อย ใบนี้ใบแดงแสลงใจนี่ค่ะ
On with it. I ain't really worried what the
ด้านในก็อีกเช่นเคยนะคะ ดูดีก็จะเป็น certificate แบบนี้นะคะ แล้วก็เสน่ห์ของเขานะคะ ก็คือเหมือนตรงปั๊มตรงนี้ค่ะ มันมีความแบบวินเทจมากๆเลยอะ่ะ แล้วก็ตรงความปั๊มนูนตรงนี้มันดูแบบมันดูมีอะไรอะ่ะ นึกออกมาก็เลยเออรู้สึก love มากๆเลยนะคะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าทำมาจากทองคำ สิบแปด เค อีกเช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่าว่าน้ำหนักนี้จะหนักขนาดไหนนะคะ สามสิบ กรัม เออ น้ำหนักเขาก็เท่ากันเป๊ะนะ pink gold นี้กับ pink gold นี้นะ มาตรฐานของเขานะคะมิวกี้จะบอกนิดนึงว่าข้อเสียของรุ่นนี้นะคะสำหรับมิวกี้มีเรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องการถอดมันถอดยากมาก แต่ว่าถ้าคนที่ถอดเป็นนะคะ ก็จะถอดง่าย เพราะฉะนั้นมี สองคนที่สามารถถอดให้มิวกี้ได้นะคะ ก็คือคุณณชาแล้วก็พี่แดนนี่ค่ะ อ่าณชามาช่วยหน่อยค่ะ อ่าถอดยังไงคะ
ก็นี่นะคะเรากดตรงนี้ลงนะ คะ
Been depressed four hundred seventy years.
ก็คือมันจะต้องกดนะคะให้ตรงตามกับรูปของเขาตามนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มิวกี้ชอบมากนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะมากันที่ตัวสุดท้ายค่ะ เพิ่งได้มาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ของตัวเองค่ะ ตัวนี้มิวกี้ซื้อให้สามีค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Juste un Clou เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นตัวเล็ก แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือเปิดปิดง่าย นี่ใช้แค่บิดแบบนี้นะคะ สอดมือเข้าไปแล้วก็
And I'm on coke.
อย่างเงี้ยได้ เลย
I just learned how to walk.
จะจุบซะหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถใส่ของเขาได้เพราะดูดิ หลวมโครก ก็เลยอดได้เลยนะคะ อันนี้ซื้อที่เมืองไทยนะคะ ซื้อเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ สองพันยี่สิบ ค่ะ แน่นอนใบนี้ก็เป็น certificate นะคะ เพื่อนๆสังเกตได้ว่าจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ อ่ะดู อันนี้ของปี สองพันยี่สิบ นะ ที่ได้มา อันนี้ของปี สองพันสิบแปด ที่ได้มาจากฮ่องกง ไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้มิวกี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาแบบเปลี่ยนใหม่ทุก season หรือว่าแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะ หรือยังไงอันนี้มิวกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ได้มาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยออกมาจากช็อปหมดนะคะ ซึ่งจะมีจากช็อปไทย สอง ชิ้นนะคะ แล้วก็มีจากช็อปต่างประเทศ สอง ชิ้นนะคะ เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียจากผู้ใช้จริงแบบมิวกี้นะคะ จะบอกก่อนเลยว่าข้อดีของเขาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ quality นะคะ คุณภาพต่างๆ หรือว่าการออกแบบที่แบบของก๊อปก็ทำไม่เหมือนนะคะซึ่งมิวกี้เคยเห็นของก๊อปปี้นะคะ เรารู้ว่าเราเป็นคนใส่เราก็จะรู้ว่าแบบเออมันไม่เหมือนอะมันมองด้วยตามันก็รู้เลยแล้วยิ่งหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะยิ่งรู้เลยว่ามันไม่เหมือนนะคะ ด้วยดีไซน์ของเขาอะไม่มีใครสามารถทำได้แบบนี้ได้นะคะทำไมถึงแพงโดยส่วนตัวต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามาจากวัสดุที่เขาทำแน่นอนคือทอง สิบแปด เค นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ white gold pink gold นะคะ หรือว่าจะเป็นแพลตินัมอะไรก็ตาม สมราคาจริงๆ เพราะว่าแข็งแรงคงทนมากๆนะคะ แล้วก็เป็น accessory อย่างหนึ่งที่ใส่ออกงานก็ได้ใส่ everyday look ก็ได้ และโดยส่วนตัวของมิวกี้เนี่ยใส่คุ้มมากเพราะใส่ทุกวันนะคะ ใส่ติดตัวตลอด ทีนี้ถ้าจะให้พูดถึงข้อเสียของเขานะคะ ก็มีอยู่น้อยนิด แต่ถ้าถามว่ามีไหมก็มีนะคะ อย่างข้อเสียของตัว Juste un Clou นี้นะคะมิวกี้บอกเลยว่าการเปิดปิดเนี่ยจะใช้งานยากนิดนึงสำหรับตัวมิวกี้ไม่มีแรงที่จะแบบสามารถเปิดเองได้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาได้ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าซื้อแต่รุ่นที่เป็นรุ่นเล็กมานะคะ ก็เลยไม่แน่ใจ ปัญหาอีกหนึ่งเรื่องนะคะของ Juste un Clou เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรหรอก แต่ว่าก็แค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็คือเจ้าตัวน้องตรงนี้ค่ะ ตรงตะปูตรงนี้น้องเนี่ยเขาจะชอบไปเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ ที่มันเป็นพวกแบบตาข่ายหรือว่าอะไรที่มันละเอียดอ่อนน่ะคือต้องระวังเลยนะตรงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ทางที่ดีเนี่ยก็พยายามหันหน้าตะขอเข้าด้านในแบบนี้นะคะ ในข้อมือแบบนี้ ตัว Love นะคะ ข้อเสียของเขาคือตรงสกรูตัวนี้ค่ะ มันจะชอบเลื่อนออกนะคะทำให้เราจะต้องไขอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเคยกระเด้งหลุดออกมาจากมือแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ของเขามีน้ำหนักนะคะ เวลามันกระเด้งหลุดเนี่ยเราก็จะรู้ทันที ก็เลยทำให้แบบไม่ได้เป็นปัญหาว่าหายหาไม่เจอนะคะ แต่ว่าถ้ามันหลุดอะแล้วอยู่ในสถานที่ที่มันแบบมืดๆหน่อยก็อาจจะไม่ปลอดภัยเพราะอาจจะหาไม่เจอนะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ คือถ้าถามว่ามิวกี้เนี่ยจะมีเพิ่มไหมหรือจะซื้อเพิ่มหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าซื้อแน่นอนค่ะ แต่ว่ามิวกี้ก็จะต้องคิดมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวกำไลตัวนี้มันไม่ได้เหมือนกับกระเป๋าที่มิวกี้ซื้อแล้ว และถ้าเบื่อหรือถ้าเกิดอยากเปลี่ยนแล้วไปขายเนี่ยมันจะได้กำไรหรือว่าเท่าทุนนะคะ ตัวนี้ถ้าซื้อเนี่ยยังไงก็คือต้องขาดทุนแน่นอน สมมติว่าซื้อมาประมาณ สองแสน กว่า ไปขายเนี่ยก็จะได้ประมาณแสนหก แสนเจ็ด แสนแปดก็จะขาดทุนไปแบบหลายหมื่นบาทอยู่นะคะ แล้วก็มันเป็นของที่คนชอบเฉพาะกลุ่ม มันจะไม่ได้เหมือนกระเป๋าที่ตลาดเขาใหญ่กว่าที่เพื่อนๆอยากจะไปซื้อไปเทรดแล้วมันแบบได้ปุ๊บปั๊บทันทีเลยเนี่ย อย่างที่บอกว่ากำไลคาเทียมิวกี้ไม่ได้คิดที่จะขาย mindset ไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะซื้อกำไลคาเทียอีกหนึ่งเส้นนะคะมิวกี้ก็จะต้องวางแผนการเงินพอสมควรค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มิวกี้รู้สึกว่าฉันซื้อแล้วฉันจะไม่ขายแน่นอน ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังสนใจกำไลคาเทียนะคะ ที่อยากจะซื้อหรือว่ากำลังเริ่มศึกษา ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีเงินมากพอแล้วใจชอบจริงเนี่ยมิวกี้สนับสนุนเลยเพราะว่ามันดีจริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเงินเท่านี้แล้วจะซื้อเพื่อลงทุนดีไหมต้องบอกก่อนเลยว่าขายเป็นมือสองเนี่ยไม่ได้อะไรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นของที่เราใส่แล้ว แล้วก็มีรอยขีดข่วนมีนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปนอยบางคนซื้อมาแล้วแบบอุ้ยไม่กล้าเอามือวางบนโต๊ะไม่กล้าทำอะไรเลยเดี๋ยวมันเป็นรอยขีดข่วนมิวกี้คือตั้งแต่วันแรกที่ออกจากช็อปคือใส่ลุยมากลุยทุกอย่างเลยนะคะ อย่างที่มิวกี้พูดไปทุกคลิปว่าของเหล่านี้นะคะ เป็นของที่เป็นความชอบส่วนบุคคลจริง ๆนะคะ ใครสะดวกแบบไหนใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ และมิวกี้คิดว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านได้นะคะ ที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะ วันนี้มิวกี้ก็มารีวิวจากผู้ใช้จริงค่ะ วันนี้มิวกี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มิวกี้รีวิวอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้มิวกี้ด้วยนะคะ วันนี้มิวกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Crashing the pine on the marble floor. Yeah, put up that sign that read love and joy. Yeah, I want more. Yeah, she want more. All the Miss World to the flashing lights. She only will hit to a certain song. Her channel is orange, white flannel thong. Come tag along, come tag along.
Milky Praiya.